ข่าวลือเรื่องมีสายสัมพันธ์กับโลกใต้ดินและเหล่าไทรแอดหรือมาเฟียฮ่องกง
เขาถูกหาว่ามีความเชื่อมโยงกับโลกใต้ดินอย่างกลุ่มไทรแอดหรือมาเฟียจีนที่สืบย้อนไปได้ถึงสมัยราชวงศ์ชิงเลยค่ะ ถ้าใครเคยได้ยินคำว่าโค่นชิงฟื้นหมิง หรือพรรคฟ้าดินก็มาจากกลุ่มนี้แหละ
ประเด็นนี้แซ่บสุดค่ะเพื่อนๆ ต้องพาย้อนไปยังพ่อของเซิงจี้เหวย ชื่อเซิงไกวิง อดีตตำรวจใหญ่ฮ่องกง ที่โดนจับข้อหาทุจริตคอร์รัปชันในปี 1975 ต้องติดคุก 3 ปี เพราะเป็นตัวกลางระหว่างตำรวจกับแก๊งไทรแอด ภายใต้หลุยล็อก1ใน 4 จ่าช่อฉนสุดดัง พ่อเขาไม่ยอมโดนจับหนีไปไต้หวันปี 1976 ก่อนเสียชีวิตในปี 2011 แถมทรัพย์สินมูลค่าหลายล้าน อย่างคฤหาสน์ก็ไม่ถูกยึด ลูกหลานนำมาขายต่อในภายหลังค่ะ ซึ่งจี้เหวยใช้เส้นสายนี้ของพ่อสร้างเครือข่ายอย่างลับๆ มีข่าวลือในยุค 80-90 ว่าเขาพัวพันไทรแอดใช้หนังฮ่องกงที่เฟื่องฟูเพื่อฟอกเงิน บริษัทหนังใหญ่ๆตอนนั้นก็พัวพันกับแก๊งมาเฟียกันหมดเลยค่ะ หนังที่เชิดชูมาเฟียให้ดูเท่ๆมันก็ได้สปอนเซอร์จากพวกนี้ ว่ากันว่าวัยรุ่นหันมาเข้าวงการหนักมากเลยนะคะในช่วงนั้น ธุรกิจร้านอาหารสนามค้าสนามกอล์ฟของซังจี้เหวยก็โดนหาว่าเป็นช่องทางฟอกเงิน แถมเขายังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเฟรเดริกมา อดีตรัฐมนตรียิ่งดูมีอิทธิพลทางการเมืองเข้าไปใหญ่ หากข่าวลือเหล่านี้เป็นจริง ซึ่งจี้เหวยนี่คือมาเฟียอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ